ข้อมูลยา Quetiapine นะครับ ยา Quetiapine เนี่ยเป็นยาในกลุ่มยาต้านโรคจิตกลุ่มใหม่นะครับ ก็ออกฤทธิ์กับสารเซโรโทนินกับโดปามีนนะครับข้อบ่งชี้ในการใช้มันมีเยอะนิดหนึ่งนะครับ ตั้งแต่การรักษาเสริมในโรคซึมเศร้านะครับ รักษาในโรคไบโพลาร์ได้ รักษาในโรคจิตเภทหรือ schizophrenia ได้ ใช้รักษาอาการนอนไม่หลับก็ได้นะครับ หรือว่าใช้รักษาในโรควิตกกังวลก็ได้ ก็คือแทบจะเกือบครอบคลุมหลาย ๆ โรคเลยนะครับ ตัวยาเนี่ยพิเศษนิดนึงก็คือว่าขนาดต่ำๆนะครับ เราเรียกว่า baby bear นะครับ คือแบบ baby ของหมีนะฮะ ขนาด 12.5 ถึง 22.25 หรือว่า 50 มิลลิกรัมเนี่ยใช้รักษาในอาการนอนไม่หลับ นะครับ แล้วขนาดประมาณ 300 มิลลิกรัม เราใช้รักษาอาการเสริมในอาการซึมเศร้าก็ได้ หรือใช้รักษาในไบโพล่าในขั้วซึมเศร้าก็ได้ นะครับ แล้วก็ขนาดประมาณแบบ 800 มิลลิกรัมเนี่ยเราใช้รักษาในโรคจิตเภทได้ แล้วอาการไบโพล่าในขั้ว mania ได้ นะครับ ก็ตัวยาเนี่ยมันจะมี 2 รูปแบบนะครับ ตั้งแต่แบบ IR ก็คือ immediate release คือปล่อยทันทีนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นกราฟให้ดู มันจะขึ้นแล้วก็ลงเลย นะครับ หรือว่าเป็นลักษณะ XR XR จะค่อยๆ ปล่อย นะครับ ปล่อยแล้วก็ค่อยๆ ระดับยาค่อยๆ ลงนะครับ IR กับ XR เนี่ยต่างกันที่ว่า IR เนี่ยมันจะใช้ลักษณะแบบใช้เหมือนก่อนนอนนะครับ กินปั๊บช่วยนอนแล้วก็นอนหลับไป แต่ถ้า XR เนี่ยนะครับมันจะใช้รักษาเหมือนคุมอาการทั้งวันนะเพราะมันค่อยๆ ปล่อยยาออกมานะครับปกติ XR เนี่ยก็จะต้องกินก่อนนอนประมาณสัก 3 ชั่วโมง บางคนอาจจะ 2 ชั่วโมงก็ได้ แต่ถ้า IR เนี่ยก็กินลักษณะประมาณ 30 นาทีก่อนนอนนะครับขนาดยาในประเทศไทยนะครับตัว IR เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ 12.5 50 มิลลิกรัม 25 มิลลิกรัม 100 มิลลิกรัม แล้วก็ 200 มิลลิกรัม ส่วนถ้าเป็น XR เนี่ยจะมีที่ 50 150 200 300 แล้วก็ 400 นะครับ ถ้าเป็นตัว XR นะครับ ถ้าคุณหักเม็ดยาเป็นแบ่งครึ่งเนี่ย มันก็จะเสียฤทธิ์ของ XR ไป ก็จะเป็นเหมือน IR นะ เพราะฉะนั้นกิน XR เนี่ยไม่ควรจะแบ่งครึ่ง ไม่ควรจะหั่นยา ไม่ควรจะบดยา นะครับ เพราะฤทธิ์ของ XR มันจะหายไปนะครับ แล้วก็ตัวผลข้างเคียงนะครับ ก็จะเป็นผลข้างเคียงของยากลุ่มยาต้านโรคจิตกลุ่มใหม่เนี่ยผลข้างเคียงอาจจะคล้ายๆกันบ้างในบางทีนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ น้ำหนักขึ้นนะครับ ปากแห้งคอแห้งนะ แล้วก็มีปัญหาง่วงซึมเยอะอันเนี้ยพบบ่อยที่สุดเลยแบบกินไปปั๊บอีกวันหนึ่งมันง่วงซึมเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มีท้องผูกได้ มีปัญหาเรื่องของเราเรียกว่า akathisia akathisia เป็นยังไงเดี๋ยวขึ้นคลิปไว้ให้ จะเป็นอาการแบบรู้สึกว่ามันกระวนกระวายอยู่ข้างใน แล้วมันต้องขยับตัว ถึงรู้สึกมันจะดีขึ้นนะครับ และต้องในคนสูงอายุต้องระวังเรื่องของความดันตกตอนที่เปลี่ยนท่าหรือ orthostatic hypotension ด้วยนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของ metabolic ได้ metabolic คือเป็นพวก ค่าน้ำตาลผิดปกติ ค่าไขมันผิดปกติ คือต้องเจาะพวกค่าน้ำตาลก่อนอาหาร คือ fasting blood sugar น้ำตาลสะสม แล้วก็ ตัวไขมันทุกปี ถ้ากินยาตัวนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ด้วยปัญหาเรื่อง metabolic เนี่ยนะครับไอ้การกินยาตัวนี้ใช้รักษานอนไม่หลับในระยะยาวเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหา metabolic ได้ เพราะฉะนั้นในการนอนไม่หลับเนี่ยไม่ควรจะใช้ในระยะยาว นะครับ ส่วนถ้าเป็นโรคอื่นเนี่ยสามารถใช้ได้ นะครับ แล้วก็ ถ้ากินยาปั๊บแล้วหยุดยาทันทีก็จะมีอาการถอนยาได้นะครับอาการถอนยามีตั้งแต่นอนไม่หลับกังวลเยอะ กระวนกระวายคลื่นไส้เหงื่อออกเยอะนะครับมีอารมณ์แปรปรวนนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของ บางคนถ้ามันเป็นไบโพล่าหรือว่าจิตเภทเนี่ยตัวโรคมันจะกลับมาเป็นทันทีนะคือเรียกว่า rebound psychosis อยู่ดีก็มีหูแว่วผ้าหลอดวันระแวง หรือว่าถ้าเป็นไบโพล่าก็จะมีขั้วแมเนียโผล่ขึ้นมาได้ นะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับยา Quetiapine นะครับ